คุณเคยประสบปัญหาแบบนี้หรือเปล่า คุณวางแผนที่จะนำ Raspberry Pi ไปใช้งานในโรงงานของคุณ เพื่อที่จะเชื่อมต่อใช้งานกับอุปกรณ์ในโรงงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มกด Pilot Lamp Buzzer แต่อุปกรณ์เหล่านั้นทำงานกับแรงดันไฟฟ้าที่สูงกว่าที่บอร์ด Raspberry Pi จะรับได้ ทำให้บอร์ด Raspberry Pi ไม่สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เหล่านั้นได้โดยตรง ด้วยข้อจำกัดด้านแรงดันไฟฟ้าที่บอร์ดสามารถรับได้ ทำให้คุณต้องเสียเวลาไปเตรียมหาอุปกรณ์แปลงสัญญาณต่างๆ มาใช้งาน รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆ ที่จะทำให้ Raspberry Pi ของคุณนั้น อยู่รอดในสภาพการทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมได้ ปัญหานี้จะหมดไปด้วย IRIV PiControl Edge Controller จาก Cytron ที่ถูกออกแบบมาลบข้อด้อยของ Raspberry Pi ในจุดนี้ออกไป โดยภายในเลือกใช้งานหน่วยประมวลผลจาก Raspberry Pi Compute Module สี่ ที่ใช้งานชิปประมวลผลเดียวกับ Raspberry Pi สี่ มาพร้อมกับความสามารถในการรองรับการใช้งานกับอุปกรณ์มาตรฐานอุตสาหกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการรับ Input หรือ Output ที่แรงดันไฟฟ้าสูงกว่าที่บอร์ด Raspberry Pi ทั่วไปจะสามารถรับได้ ทำให้คุณสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ในระบบเดิมของคุณเข้ากับ IRIV PiControl ได้ทันที นอกจากนี้ตัวเครื่องยังมาพร้อมกับเคสที่ถูกออกแบบมาสำหรับการทำงานในภาคอุตสาหกรรมโดยเฉพาะ ทำให้ติดตั้งใช้งานกับระบบเดิมได้ง่าย และทนต่อสภาพแวดล้อมในการทำงานด้วย นี่เป็นเพียงหนึ่งในจุดเด่นของ IRIV PiControl ที่เรานำมาพูดถึง และช่วยให้คุณได้เลือกใช้งานอุปกรณ์ที่ตอบโจทย์การทำงานของคุณได้มากที่สุด ติดตามข้อมูลอื่น ๆ ที่น่าสนใจของ IRIV PiControl สำหรับงานภาคอุตสาหกรรมที่เราจะนำมาพูดถึงได้ที่ Cytron Thailand